คุณเคยได้ยินเรื่องผีเปรตในวัดร้างไหม วัดที่ปกติเต็มไปด้วยความสงบ แต่ในคืนเดือนมืด เสียงกรีดร้องและเสียงคร่ำครวญของผีเปรตก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ไม่มีใครรู้ว่าจิตวิญญาณเหล่านี้มาจากไหน หรือทำไมถึงวนเวียนอยู่ในวัด คืนหนึ่ง พระหนุ่มรูปหนึ่งต้องเดินตรวจวัดร้างตามคำสั่งเจ้าอาวาส เขาเดินผ่านซากเจดีย์เก่า กุฏิผุพัง และโบสถ์ที่ไม่มีหลังคา ทุกย่างก้าวมีแต่ความเงียบและความมืดมิด จนกระทั่งเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นเบื้องหลัง พระหนุ่มหันไปมอง แต่ไม่มีใคร เพียงแค่ความว่างเปล่า หัวใจเขาเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมา ทันใดนั้น เงาสีดำสูงชะลูดปรากฏขึ้นในโบสถ์เก่า ดวงตาของมันแดงก่ำมองพระหนุ่มนิ่งๆ ผีเปรตตัวนั้นสูงเกินกว่ามนุษย์ มีปากกว้างและฟันแหลมคม เหมือนจะกลืนทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า พระหนุ่มพยายามวิ่ง แต่เหมือนมีแรงดึงบางอย่างรั้งเขาไว้ ทำให้ทุกย่างก้าวยากขึ้น ราวกับเดินในฝันร้าย ผีเปรตเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ พร้อมกับเสียงคร่ำครวญที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน เจ้ามาอยู่ที่นี่ไม่ได้ เจ้าจะอยู่กับเราตลอดกาล พระหนุ่มพยายามสะบัดตัวออก แต่สิ่งที่เขาเห็นรอบตัวเริ่มเปลี่ยน กุฏิที่เคยว่างกลับเต็มไปด้วยเงาดำลอยอยู่เหนือพื้น เจดีย์เก่าผุดขึ้นเป็นเงาร่างสูงชะลูด และเสียงคร่ำครวญสลับกับเสียงหัวเราะเย็นยะเยือก เขาเริ่มเห็นผีเปรตหลายตัวล้อมรอบ บางตัวตัวสูงเหมือนต้นไม้ บางตัวผอมจนเห็นกระดูก ทุกตัวมองเขาด้วยดวงตาแดงก่ำ และค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ทีละน้อย พระหนุ่มรู้ว่าเขาไม่สามารถหนีออกจากวัดได้ เขาถูกล้อมไว้แล้ว และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคืนที่ไม่มีวันลืม คืนที่ผีเปรตในวัดจะไล่ล่าเขาจนกว่ารุ่งสางจะมา หรือเขาจะกลายเป็นหนึ่งในพวกมัน พระหนุ่มหอบหายใจแรง เขาเดินอย่างระมัดระวัง แต่ทุกฝีก้าวเหมือนถูกดึงให้เดินช้า เงาดำรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหว ผีเปรตตัวสูงผอมลอยขึ้นเหนือพื้น บางตัวมีมือยาวเกินปกติ มือเหล่านั้นขยับคล้ายจะขวาเขา เสียงคร่ำครวญดังขึ้นสลับกับเสียงหัวเราะเย็นยะเยือก เจ้ามองเราแต่ไม่มีวันออกไปจากที่นี่ พระหนุ่มสะดุ้งและพยายามก้าวถอยหลัง แต่ทุกเส้นทางเต็มไปด้วยผีเปรตที่ล้อมรอบเขา เขาเห็นโบสถ์เก่ากลายเป็นเขาวงกตมีซากเจดีย์ที่พุ่งสูงเหมือนตึกผุดขึ้นกลางลานวัด ผืนดินรอบตัวเริ่มสั่นราวกับกำลังหายใจ ผีเปรตบางตัวเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ พระหนุ่มพยายามวิ่งผ่านซากกุฏิแต่มือผอมยาวพยายามจับแขนเขาราวกับมันรู้ทุกเส้นทางที่เขาจะหนี เขารู้ว่าเขาต้องคิดให้เร็วแต่ใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นเขาเห็นผีเปรตตัวใหญ่ที่สุด ปากมันกว้างจนเห็นฟันแหลมคมน้ำลายหยดลงพื้นมันลอยสูงเหนือพื้นและก้าวเข้ามาใกล้ พระหนุ่มรู้ว่าเขาไม่มีทางหนี เขาหันไปมองรอบตัวเห็นผีเปรตหลายตัวหมุนเวียนเคลื่อนที่เสียงคร่ำครวญและเสียงหัวเราะสลับกันทำให้เขาสติแตก พระหนุ่มพยายามหลบเข้ากุฏิแต่ประตูปิดเองราวกับมีมือมืดขวางเขาไว้ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวซากเจดีย์พุ่งขึ้นสูงผีเปรตหมุนรอบตัวเขาอย่างช้าๆ เขารู้ตัวแล้วว่าเขาถูกล้อมไว้โดยผีเปรตทั้งหมดในวัด และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองครั้งใหญ่ คืนนี้พระหนุ่มจะต้องเผชิญกับผีเปรตที่หิวกระหายวิญญาณและวัดร้างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พระหนุ่มหอบหายใจแรงความกลัวเริ่มเข้าครอบงำเขาเห็นผีเปรตหลายตัวล้อมรอบตัวทุกตัวสูงฉลูดบางตัวมีมือยาวและฟันแหลมคม มันเคลื่อนไหวช้าๆแต่หนักแน่นราวกับรู้ทุกก้าวของเขา ทันใดนั้นผีเปรตตัวใหญ่ที่สุดโผล่มาใกล้ พระหนุ่มรู้สึกแรงดึงบางอย่างจับตัวเขาไว้ ขาพันกันราวกับถูกลมร้ายจับไว้เขาพยายามดิ้นแต่ยิ่งดิ้นยิ่งเหนื่อย วัดร้างรอบตัวเขาเริ่มบิดเบี้ยวเจดีย์เก่าพุ่งสูงขึ้นฝาเหนือวัดเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ายเลือดผีเปรตหลายตัวลอยขึ้นเหนือพื้นบางตัวหมุนวนรอบพระหนุ่มราวกับเต้นรำกับความหวาดกลัวของเขาเสียงคร่ำครวญและเสียงหัวเราะแผ่วเบาสลับกันราวกับมาจากทุกทิศทุกทาง เจ้าจะอยู่กับเราตลอดกาล พระหนุ่มสะดุ้งและพยายามวิ่งแต่ทุกเส้นทางเต็มไปด้วยเงาดำล้อมรอบ เขาพบประตูไม้เก่าที่ยังเปิดอยู่หวังว่าจะหลบเข้าไปแต่เมื่อเปิดพบเพดานพุ่งสูงผนังเริ่มเคลื่อนตัวผีเปรตตัวเล็กกว่ายืนเต็มทางเดินมือพยายามคว้าเขา พระหนุ่มตระหนักว่าทุกทางหนีถูกตัดหมด ในใจเขาเริ่มสวดมนต์ แต่คำสวดกลับสะดุด เสียงเปล่งออกมาแผ่วเบา ไม่สามารถต้านพลังของผีเปรตได้ ร่างสูงผอมบางตัวลอยเข้ามาใกล้ ปากมันกว้างจนเห็นฟันแหลมคม มันจ้องเขาด้วยสายตาโลภกระหาย พระหนุ่มรู้ตัวว่า เขาไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป วัดร้างในค่ำคืนนี้จะกลายเป็นกรงสำหรับวิญญาณของเขา และนี่คือจุดวิกฤต คืนที่ผีเปรตโจมตีพระหนุ่มอย่างไม่ปราณี คืนที่ความตายและความสยองกำลังเฝ้ารอเขาอยู่ทุกย่างก้าว พระหนุ่มพยายามตั้งสติ แม้ใจจะหวาดกลัว เขาสังเกตเห็นรอยเขียนเก่าๆบนผนังเจดีย์ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเงาดำของผีเปรต หากต้องการรอดต้องตามรอยนี้ เสียงในหัวของเขาแผ่วเบา แต่ชัดเจนเหมือนใครสอน เขาก้าวตามรอยเขียน ลอดผ่านซากกุฏิและโบสถ์เก่า พื้นดินเริ่มสั่น ทุกฝีก้าวเหมือนถูกดึงเข้าหาเงาดำ ผีเปรตบางตัวหมุนรอบตัวเขา มือยาวและฟันแหลมจ้องเขาอยู่ แต่เขาไม่กลัว อย่างน้อยก็พอมีเบาะแสให้เดินต่อ พระหนุ่มพบทางเดินลับที่ซ่อนอยู่หลังผนังเก่า เสียงลมพัดแผ่วเบาเหมือนกระซิบ รีบไป เขารีบเดินตามทางนั้น หวังว่าจะพ้นจากวงล้อมของผีเปรต ระหว่างทางเขาเห็นผีเปรตตัวเล็กบางตัวพยายามตามมาขวาง แต่เขาสังเกตว่าผีเหล่านี้จะหยุดที่รอยเขียนโบราณ ราวกับมีสิ่งบางอย่างกำหนดเขตแดน พระหนุ่มจึงรู้ว่ารอยเขียนเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการรอดชีวิต ก้าวต่อไปเขาพบศาลาเก่าที่มีหนังสือโบราณวางอยู่กลางศาลา เปิดอ่านเบาๆ เขาเห็นคำสาปและพิธีกรรมโบราณที่จะป้องกันผีเปรต ผู้นำวิญญาณกลับจะรอดชีวิต พระหนุ่มเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่การวิ่งหนีเพียงอย่างเดียว แต่ต้องใช้ความรู้และสติในการเอาตัวรอด เขาเตรียมตัวที่จะปฏิบัติตามพิธีกรรมเพื่อป้องกันตัวเอง และนั่นคือจุดเปลี่ยนจากความกลัวที่แทบหมดสติ พระหนุ่มเริ่มมีแผนที่จะต่อสู้กับผีเปรต และค้นพบความลับลึกลับของวัดร้างแห่งนี้ พระหนุ่มถือหนังสือโบราณในมือ หัวใจเต้นแรง เขารู้ว่าต้องเผชิญกับผีเปรตตัวใหญ่ที่สุดที่กำลังลอยเหนือพื้น เขาสวดมนต์เบาๆ และเริ่มปฏิบัติตามพิธีกรรมโบราณ ทันใดนั้น ผีเปรตตัวเล็กและตัวสูงพุ่งเข้ามาหาเขา มือยาวฟันแหลมคม แต่เมื่อพระหนุ่มทำพิธีกรรม เงาของผีเปรตเริ่มถอย บางตัวหมุนวนและหายไปในเงามืด ราวกับไม่สามารถเข้ามาใกล้เขาได้ วัดร้างบิดเบี้ยวรอบตัว พระหนุ่มเห็นเพดานพุ่งสูงเหมือนตึก ฟ้าเหนือวัดเปลี่ยนสีเป็นดำสนิท ผีเปรตตัวใหญ่ที่สุดก้าวเข้ามาใกล้ มือยาวลอยอยู่รอบตัวเขา แต่พระหนุ่มยังคงสวดมนต์ไม่หยุด สายตาของเขาจับไปที่รอยเขียนโบราณบนผนัง เจดีย์เก่าๆบางส่วนเริ่มส่องแสงสีส้มอ่อนๆ ราวกับแสงแห่งพลังเวทมนต์ พระหนุ่มเข้าใจทันที นี่คือจุดที่พิธีกรรมจะมีผล ผีเปรตเริ่มถอยห่างเล็กน้อย แต่ยังไม่จบ ผีเปรตบางตัวพยายามหลอกล่อด้วยเสียงคร่ำครวญเย็นยะเยือก พระหนุ่มต้องควบคุมสติ ใช้ทุกคำสวดมนต์ที่จำได้ และวางหนังสือโบราณลงบนพื้นเพื่อสร้างเกราะป้องกัน ความตึงเครียดถึงขีดสุด ผีเปรตตัวใหญ่สูงเท่าต้นไม้ ลอยเข้ามาใกล้สุดๆ พระหนุ่มสวดมนต์พร้อมแตะหนังสือโบราณ เสียงคร่ำครวญเงียบลง ผีตัวใหญ่ถอยร่น ราวกับถูกแรงลึกลับผลักออกไป และในที่สุด พระหนุ่มเริ่มเห็นทางออก ผีเปรตตัวอื่นๆ ถอยห่างตามกันไป เขาสามารถเดินไปสู่ประตูวัดที่เปิดออกสู่ความมืดข้างนอก แต่ยังรู้สึกถึงสายตาของผีที่คอยจับจ้องจากเงามืดทุกมุม นี่คือช่วงที่เขาต่อสู้และรอดชีวิตได้ด้วยสติและความรู้โบราณ แต่เรื่องราวยังไม่จบ พระหนุ่มก้าวออกจากประตูวัด เขายังคงรู้สึกถึงสายตาของผีเปรตที่คอยจับจ้องจากเงามืด แต่ความรู้และพิธีกรรมโบราณช่วยให้เขารอดชีวิตมาได้ เมื่อออกมานอกวัด เขาหันกลับมามอง เห็นวัดร้างยังคงสงบ แต่บางสิ่งในอากาศยังสั่นสะเทือน ราวกับผีเปรตยังคงซ่อนอยู่ในมุมมืด เขารู้ว่าแม้เขาจะรอด แต่ผีเปรตยังวนเวียนในวัดตลอดไป พระหนุ่มตระหนักว่าการรอดชีวิตไม่ได้หมายถึงการปลอดภัยทั้งหมด แต่เป็นการได้เรียนรู้ความลึกลับเหนือธรรมชาติ และความลับของวัดร้างที่ไม่เคยมีใครเข้าใจ เขาจดจำทุกเรื่องราว ทุกเสียงคร่ำครวญ ทุกสายตาของผีเปรต และตัดสินใจบันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้ เพื่อเตือนผู้ที่จะเดินเข้าวัดแห่งนี้ต่อไป วัดร้างยังคงอยู่ ผีเปรตยังคงวนเวียน และเรื่องราวของค่ำคืนนี้จะถูกเล่าต่อไป ให้ทุกคนจดจำและระวัง และนี่คือเรื่องราวของผีเปรตในวัดร้าง คืนที่หลอนที่สุด คืนที่ไม่มีวันลืม